สุดปังจีซูBLACKPINK ร่วมงานแฟชั่นวีคสร้างมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาท โห ถือว่ามีอิทธิพลมากๆเลยนะครับสำหรับสี่สาว BLACKPINK ไม่ว่าจะออกงานที่ไหนนะครับก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับนักข่าวและคนทั่วโลกได้เสมอ โดยล่าสุดเป็นคิวของน้องจีซูBLACKPINK นะครับถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วกับปารีสแฟชั่นวีคแต่ชื่อเสียงของเธอยังคงพูดถึงในวงกว้างสำหรับการปรากฏตัวเป็นไอดอลสาวจีซูBLACKPINK ท่ามกลางงานปารีสแฟชั่นวีคกับคอลเลกชันใหม่ประจำฤดูกาลซูพิงค์ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาโดยงานนี้จีซูนะครับเธอไปในฐานะ Global Brand Ambassador ของ Dior และก่อนหน้านี้ก็กลายเป็นประเด็นฮือฮาไปไม่น้อยเมื่อ ซี อี โอ Dior ได้เผยกับจีซูว่าถ้า วาย จี ไล่เธอออกส่งข้อความมานะผมรับเธอไว้เอง โดยล่าสุดนะครับสาวจีซูยังปังและทรงอิทธิพลต่อเนื่องโพสต์ของสาวจีซูที่ได้เผยสี่ภาพในลุคชุด minimal dress สีเบจตกแต่งด้วยรูปภาพ green สามารถสร้างมูลค่า Media Impact Value มากถึง หนึ่งจุดแปด ล้านสหรัฐหรือราวๆประมาณ หกสิบ ล้านบาทไทยเลยทีเดียว โอ้